ปวดท้อง ขยะ ถ้าเป็นในเขื่อนนี่ชะโด ถ้าเป็นในคลองนี่ ขยะ <laughs> หลังปลานะครับผม จะดูสิ มันจะกัดเปล่าหรือว่าไม่มีตัวแล้ว นี่ก็ฉลางชะโดเลย ถ้ามีตัวไซส์ใหญ่นะไซส์โล นะไซโล โอ้โห จริงๆด้วยท่านผู้ชม รังปลา อุ้ยติดข้างตัว ดูสิ กดเปิดไหม หลุด ติดข้างตัวนะครับผม เราห้าตก อาการนี้ก็จะดูเลย คุยคุยคุย